สวัสดีค่ะเพื่อนผู้รับใช้ทุกท่าน วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการ Bully ค่ะ Bully เป็นสิ่งที่คนไทยในปัจจุบันเนี่ยเข้าใจว่าได้ยินกัน อย่างแพร่หลายนะคะเพราะว่าแม้ว่า Bully จะเป็นคำในภาษาอังกฤษก็ตามแต่ว่าเชื่อว่าหลายท่านคงจะทราบว่า Bully แปลว่าอะไรนะคะ ตอนนี้คนไทยทราบกันดีว่าการ Bully หมายถึงการรังแกหรือการถูกรังแกนั่นเองนะคะถ้าแปลจากภาษาอังกฤษมานะคะซึ่งการ Bully เรามักจะเห็นเป็นพฤติกรรมที่ก้าวร้าวนะคะจากคนคนหนึ่งที่กระทำต่ออีกคนหนึ่งนะคะอย่างตั้งใจให้เกิดความรู้สึกเจ็บปวดทางร่างกายแล้วก็จิตใจนั่นเองค่ะ กรมสุขภาพจิตนะคะได้แบ่งประเภทของการ Bully ออกเป็น4ประเภทด้วยกันนะคะ อันดับแรกนะคะประเภทที่1คือทางร่างกายค่ะการที่กลั่นแกล้งทางร่างกายหมายถึงการชกต่อยตบตีหรือทำให้เกิดความรู้สึกเจ็บปวดทางกายการทึ้งผมอะไรประมาณนี้นะคะประเภทที่2นะคะประเภทที่2เป็นทางสังคมหรือด้านอารมณ์นะคะเช่นกดดันยั่วยุบังคับให้ออกจากกลุ่ม แล้วก็กีดกันเขาหรือว่าเรามักจะได้ยินคำว่าแบนออกจากกลุ่มทำนองนั้นนะคะทำให้คนคนนึงรู้สึกโดดเดี่ยวหดหู่และต้องอยู่เพียงลำพังแบบนั้นก็คือการ Bully ด้วยเช่นกันค่ะประเภทที่3นะคะก็คือทางวาจา การรังแกทางวาจาคือพูดจาเหยียดหยามดูหมิ่นด่าทอหรือว่าดูถูกนินทาแม้กระทั่งการโกหกให้อีกคนนึงรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนโง่แบบนั้นนะคะแล้วก็มันก็จะทำให้เกิดความเจ็บปวดทางใจได้ด้วยเช่นกันค่ะประเภทสุดท้ายนะคะก็คือไซเบอร์ Bully นะคะเป็นช่วงเวลาที่หลายๆโรงเรียนก็กำลังรณรงค์กันเรื่องนี้หลายๆกรมก็กำลังรณรงค์กันเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราใช้เทคโนโลยีนะคะเราใช้สื่อทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็การคอมเมนต์ในช่องทางต่างๆก็ค่อนข้างเป็นอิสระมากนะคะไซเบอร์ Bully เนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการพิมพ์การเขียนใช่ไหมคะแล้วก็ จะกลั่นแกล้งกันผ่านทางโลกออนไลน์แบบนั้นเนี่ยคือการพิมพ์ว่าด่าทอหรือว่าใช้ข้อความที่คุกคามทางเพศหรือว่าไปทัวร์ลงนะคะหรือว่าไปรุมกันไปด่าใครสักคนหนึ่งใน Facebook ของใครสักคนหนึ่งแบบนี้ก็คือการไซเบอร์ Bully เช่นกันค่ะ การ Bully ในประเทศไทยนะคะ เมื่อต้นปี 2561 นะคะเราพบว่ามีเด็กนักเรียนที่ถูกกลั่นแกล้งนะคะที่ถูกทำให้ต้องเจ็บทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเนี่ยราว 600,000 กว่าคนเลยทีเดียวเลยนะคะ ซึ่งจากสถิติแล้วเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยถูกจัดอันดับเป็นอันดับ2รองจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะที่มีการกลั่นแกล้งแบบนี้เกิดขึ้น ซึ่งเยาวชนหลายคนก็ต้องเจ็บปวดทางนี้แล้วก็ มันส่งผลหลายคนเด็กๆหลายคนเนี่ยฆ่าตัวตายหลายคนเป็นโรคซึมเศร้านะคะแต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ในเด็กนักเรียนนักศึกษาเท่านั้นการ Bully ยังคงเกิดขึ้นในวัยที่โตแล้วอย่างพวกเรานะคะ ในวัยสังคมของคนทำงานก็มีให้เห็นเรื่องการ Bully เช่นกันค่ะ สาเหตุที่มีคน Bully คนอื่นนะคะ จาก National Geographic ประเทศไทยนะคะได้พูดเอาไว้ว่ามีสาเหตุ 6 อย่างนะคะของการที่มีคน Bully ผู้อื่นนะคะหรือว่ารังแกผู้อื่นนั่นก็คือบุคคลคนนั้นที่รังแกคนอื่นเนี่ยข้อหนึ่งก็คือเขาเคยถูกกลั่นแกล้งมาก่อนค่ะก็คือเขาอาจจะเคยโดนครอบครัวพูดจาดูหมิ่นเหยียดหยามในชีวิตหรือว่า ถูกเพื่อนกลุ่มอื่นๆที่ทำร้ายเขาไม่ว่าจะด้วยทางใจหรือกายอย่างที่เราทราบกันดีนะคะ แล้วการที่เขาถูกกลั่นแกล้งมาก่อนเนี่ยก็ทำให้เขาไประบายอารมณ์หรือความโกรธเคืองเนี่ย ไปยังคนอื่นๆด้วยนะคะอย่างที่สองนะคะคนที่ Bully รังแกคนอื่นเนี่ยสาเหตุก็มาจากความโดดเดี่ยวในใจนะคะ เขาอาจจะรับรู้ได้ว่าตัวเองเนี่ยไม่สำคัญไม่มีใครเห็นคุณค่าของเขาไม่มีใครสนใจเขาแต่ว่าเขาได้เรียนรู้ว่าการที่เขาได้เลือกเป็นคนพาลหรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างที่เกรี้ยวกราดออกมาทำให้คนอื่นบาดเจ็บทางร่างกายหรือจิตใจได้แล้วก็ทำให้การทำแบบนั้นเนี่ยมีคนก็เริ่มสนใจเขาใช่ไหมคะเริ่มมีคนเชิดชูเยินยอเขาเพราะอาจจะกลัวเขาหรือแบบนี้นะก็ทำให้เขารู้สึกมีอำนาจมากขึ้นนั่นเองนะคะทำให้เขาไปกลั่นแกล้งคนอื่นอย่างที่3นะคะคนที่กลั่นแกล้งคนอื่นเนี่ยก็มาจากการที่เขาเป็นคนที่มีความพึงพอใจในตัวเองค่อนข้างต่ำนะคะมันมาจากการเปรียบเทียบตัวเขากับคนอื่นนั่นแหละค่ะที่ว่าเขาไม่ได้เรียนเก่งพอหรือหน้าตาไม่ดีพอเท่ากับคนอื่นหรือขาวไม่เท่ากับคนอื่นแล้วเขาก็จะใช้วิธีการกลบเกลื่อนจุดอ่อนของตัวเองนะคะด้วยการยกข้อเสียของคนอื่นขึ้นมานะคะแล้วก็ทำให้ตนเองรู้สึกดีขึ้นอย่างที่4นะคะคนที่มีอีโก้สูงนะคะคนที่มีอีโก้สูงเมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วนะคะว่าคนที่ไม่พึงพอใจในตนเองก็สามารถที่จะรังแกคนอื่นได้แต่ว่าคนที่อีโก้สูงหรือว่ามองตัวเองว่ามีความสำคัญ นับถือตัวเองมากมากจนเกินไปก็คือเป็นการหยิ่งผยองว่าตัวเองเนี่ยทำได้ดีกว่าคนอื่นๆนะคะแล้วเมื่อไรก็ตามที่มีใครสักคนหนึ่งท้าทายความสามารถของเขาหรือบอกว่าเขาทำยังไม่ดีพอหรืออะไรทำนองนั้นนะคะก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องพิสูจน์ว่าตัวเขายังดียังเจ๋งอยู่แบบนั้นนะคะแล้วก็กลายเป็นความโกรธเกรี้ยวกราดแล้วก็ทำร้ายคนอื่นๆในที่สุดนะคะคนที่กลั่นแกล้งคนอื่นอย่างที่5นะคะมาจากค่านิยมหรือว่าสิ่งที่คนในสังคมให้คุณค่ากันบางทีผู้บุคคลคนนั้นอาจจะอยู่ในครอบครัวที่ให้คุณค่ากับเรื่องฐานะทางการเงินมากเช่นเวลาอยู่ในครอบครัวก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินของแบบอาหารนี้ราคาอย่างนี้ราคาแพงคนที่กินได้เนี่ยเป็นคนมีฐานะคนคนนั้นอาจจะอยู่ในโรงเรียนที่เชิดชูคนที่เรียนเก่งคนที่สอบติดแต่แพทย์เท่านั้นฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนอื่นๆหรือว่าพอเมื่อคนคนนั้นที่รังแกคนอื่นเห็นคนที่แตกต่างจากคนอื่นเช่นเฮ้ยเขาไม่มีเงินกินแบบที่พ่อแม่เราพูดหรือว่าเขาไม่ได้เรียนเก่งแบบที่โรงเรียนพูดบ่อยๆแบบนั้นนะคะเขาก็จะรู้สึกแล้วว่าอ๋อคนคนนั้นเนี่ยแตกต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชื้อชาตินะคะชาติพันธุ์เนาะบางทีเราอยู่ในโรงเรียนหลายชนชาติเชื้อชาติก็ทำให้เกิดการกลั่นแกล้งทางนี้ได้นะคะแล้วก็หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องเพศเรื่องสีผิวหรือแม้แต่ความพิการนะคะเราเห็นอันนี้เป็นเรื่องทั่วไปที่เกิดขึ้นจริงๆเนาะเราเห็นว่าเรามีทุกอย่างแล้วเราเห็นบางคนที่มีไม่เหมือนเราเราก็จะกลั่นแกล้งหรือว่าต่อว่าคนอื่นที่มีไม่เหมือนเราแบบนั้นนะคะอย่างที่6นะคะมีสาเหตุมาจากปัญหาความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะเพราะว่ามีการสำรวจมาแล้วจากข้อมูลของสหราชอาณาจักรว่า คนที่กลั่นแกล้งผู้อื่นให้เกิดความรู้สึกเจ็บช้ำนะคะเขามักจะ เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้รับการเอาใจใส่อย่างเพียงพอนะคะซึ่งข้อมูลนี้ก็สะท้อนความจริงให้เราเห็นว่าครอบครัวเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการหล่อหลอมคนคนหนึ่งให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ไม่ทำร้ายทางคนอื่นทางจิตใจแล้วก็อารมณ์นะคะ ในส่วนของตอนที่1นี้นะคะเพื่อนผู้รับใช้ทุกท่านได้รับทราบแล้วว่าการ Bully การรังแกผู้อื่นหมายความว่าอะไร และได้รู้แล้วว่าคนที่ทำร้ายหรือว่ารังแกคนอื่นนั้นมีสาเหตุจากอะไรในตอนหน้านะคะเราจะมาพูดคุยในเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นค่ะเกี่ยวกับว่าคริสตจักรของเราจะรับมืออย่างไรปัญหาแบบนี้มีในคริสตจักรของเราหรือไม่เราจะพูดถึงเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นด้วยกันค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ